สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Fish กันนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 17 เราจะมาทำการตกปลาชิวๆใน Map Fish EP 5 กันนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้เล่น Map Fish นานเราจะมาเล่นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องรอโหลดก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ครั้งก่อนหน้านั้นผม ตกได้ Treasure Map แต่ว่า ผมไปแก้พิกัดแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหาได้ยังไง เพื่อนผมบอกว่ามันต้องใช้GPS ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันขายอยู่ไหน และราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ ผมมีแต่เรดาร์ป่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะไม่ได้มา หาสมบัติวันพีซแต่ว่าเราจะมาตกปลาชิวๆเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเกาะ เกาะที่มันเป็นเกาะ น้ำแข็ง แปลไทยมันคือเกาะหิมะ แต่ผมอยากเรียกว่าเกาะน้ำแข็งเพราะมันมีแต่น้ำแข็งแล้วก็หิมะ อันนี้คือ Ancient Isle หรือผมจะไป Ancient Isle ดี เดี๋ยวผมไป Ancient Isle ก็แล้วกัน ผมไปรอบหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ไปตกปลา เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์คลิปหายเกิดขึ้นนะฮะ ก็คือไฟล์คลิปหายนี่แหละ ผมไม่รู้ว่าผมหาย ผมพูดไปถึงไหน คือผมรู้อยู่แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันหายตอนไหน เพราะว่าผมก็บ่นเพลินเลย จนผมไม่ได้ดูว่าคลิปมันหายหรือยัง แต่ที่ผมพูดไปก็คือผมบ่นว่าผมเริ่มเบลอเพราะว่าตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้ว แล้วผมก็ตกได้ปลาที่มันชื่อประหลาดมาก แล้วผมก็บ่นเรื่องทางเดินอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นผมอาจจะ ตกอยู่ก็ได้ อาจจะคลิปยังไม่ได้หาย เพราะว่าผมไม่ได้ดูผมตกเพลินมาก ผมพูดว่าว่ายน้ำดีกว่าขับเรือตอนอยู่ใกล้เกาะด้วยมาก มีตัวอีเวนต์ด้วยเกาะนี้ แล้วก็มี อันนี้คืออะไร fragment มี exotic มี mythic ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะ โอละเวงขนาดนี้นะ เพราะว่า คลิปไฟล์หาย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าคลิปมันจะประติดประต่อได้ไหม แต่ที่แน่ๆผมปิดคลิปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ อย่าลืมกด like กด subscribe กด share กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปด้วย แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัย ลาก่อย